ห้าสเป็นพื้นฐานทำงานอย่างปลอดภัย สร้างมาตรฐานสร้างวินัย เอส อาร์ ไอ ก้าวไกลยั่งยืน สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา present เรื่องบอร์ดห้าสนะครับ เป็น อี พี ที่ สิบสอง บอร์ดห้าสประกอบด้วย หนึ่ง คือนโยบายห้าส สอง Layout และสมาชิก สาม แผนงานห้าส สี่ ผลการตรวจประเมิน ห้า ไคเซน หก ข่าวประชาสัมพันธ์ และ เจ็ด มาตรฐานห้าสนโยบายห้าสประกอบด้วย หนึ่ง ประกาศเรื่องนโยบายห้าสประจำปี สอง ผลการประเมินห้าสหรือ เค พี ไอ Layout และสมาชิก ประกอบด้วย Layout พื้นที่รับผิดชอบ และสมาชิกผู้รับผิดชอบ แผนงานห้าสประกอบด้วย แผนดำเนินงานห้าสประจำปี และแผนดำเนินงานห้าสย่อย ผลการตรวจประเมิน ประกอบด้วย ผลการประเมินห้าสประจำปี โดย Self Audit Committee Audit และ Top Management Audit ภาพก่อนและหลังการปรับปรุงการทำห้าสไคเซน ประกอบด้วยผลลัพธ์การทำไคเซน และภาพก่อนและหลังการทำไคเซน ข่าวสารประชาสัมพันธ์ เช่น คาถาห้าสและข่าวสารประชาสัมพันธ์ของบริษัท และสุดท้ายนะครับ มาตรฐานห้าสประกอบด้วย มาตรฐานกลางห้าสและมาตรฐานพื้นที่ สร้างมาตรฐานกำหนดแนวทางทำงานแทนกันได้ ง่ายต่อการปฏิบัติ คลิป อี พี ที่ สิบสอง บอร์ดห้าสก็ได้จบลงแล้วนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์ และนำไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของตนเองนะครับ ขอบคุณครับ